สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะ พบกับ SIRI IN SWEDEN อีกแล้วนะคะ วันนี้ London day สองค่ะ ก็กำลังไปตลาด Borough Market นะคะ กำลังจะไปหาอะไรกินหาข้าวเที่ยงกินค่ะทุกคน ก็นั่ง Underground มานะคะ โอ้ยเหนื่อย ถึงแล้วนะคะตลาด Borough Market เพื่อนแนะนำบอกว่ามีร้าน Fish and Chips ร้านหนึ่งอร่อยมาก แต่เราว่าจะไปกินหอยอะ เลยอยากกินหอย วันนี้เราจะกินหอยกี่ตัวกันดีคะ วันนี้เราจะมาหากินหอยนะจ๊ะ เราไม่รู้ว่าร้านไหนดี
ตลาดที่นี่นะคะสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยมากค่ะเพื่อนๆเขาจัดโซนได้แบบว่าคือดีมากนะคะ แล้วร้านค้าต่างๆก็จัดร้านได้แบบว่าสวยงามมากค่ะเพื่อนๆเป็นตลาดที่น่าเดินอีกตลาดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีของอร่อยๆเยอะแยะมากเลยค่ะทุกคน ถ้าใครมาเที่ยวลอนดอนนะคะ ไม่ควรพลาดตลาดแห่งนี้ค่ะ
เราเจอร้าน Fish and Chips ที่เพื่อนเราแนะนำมาแล้วนะคะทุกคน อยู่ตรงนั้น โอ้ยแถวยาวมาก อันนี้คือร้านขายอาหารซีฟู้ด lobster อุ้ยเนี่ยมีไข่ ไข่กับเนื้อ
ไข่กับเนื้อ
อุ้ยกุ้ง กุ้งตัวใหญ่มากเลย
ขาว
อันนี้คือปลาอะไรไม่รู้ มันคืออย่างวะปลาอย่าง
จำไม่ได้ปลา มอนฟิช มังฟิช
อันนี้คือร้านขายข้าวผัดสเปน คิวยาวมาก จนตอนนี้คิวก็ยังยาวอยู่อ่ะเธอ
มาผ่านไปสามชั่วโมงนะ ค่ะ
เออ
ตลาดมาร้อนที่ร้านนี้ค่ะ
เออ ดูค่ะ คิวนู่นนะคะ ถึงแบบ
สุดลูกหูตาจ้ะ
สุดลูกหูลูกตา
แต่มันเร็วไงเพราะเขาขับเร็ว
อันนี้นะคะก็จะเป็นร้านขายอาหารไทยผัดไทยนะคะ แล้วจะมีขนมครกขายด้วย มีชานม แล้วก็น้ำอะไรวะ น้ำกระเจี๊ยบบ่น้ำกระเจี๊ยบ เออ อันนี้นะจ๊ะขนมครกมาแล้ว สิบชิ้น สอง สี่ หก แปด แปดชิ้น
ครับผม
ชิมสิเธอ ระวังร้อนนะ
ถ้าเราเหยียบมา
อ่า หญิงชิมสิ ดูดูคำ ฮอน จะชิมขนมครกแล้วนะคะ แต่ว่าขนมครก ร้านไทยขายที่ลอนดอน แต่ว่าร้อนมากเลยอ่ะ เป็นแบบว่าขนมครกสไตล์ชาววังนะคะ ให้ดูนะคะ แต่ว่าเขาใส่เขาโรยเป็นงา อาจจะเพราะว่าวัตถุดิบที่เนี่ยหายากไม่เหมือนเมืองไทยนะคะทุกคนก็ ชิมไปก่อน อืม ร้อน กรอบ ตอนนี้นะคะเราก็จบ จากร้านขนมครกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินหอยร้านร้านดัง ชื่ออะไรนะริชาร์ดอะไรสักอย่างนะคะ ที่ตลาด Borough Market ค่ะเพื่อนๆอุ้ยอันร้านนี้ก็น่ากินนะเธอ ขอดูก่อนได้ไหม อันนี้แบบน่าจะเป็นพายไส้เนื้ออุ้ยดูน่ากินมากเลยชิ้นละเท่าไหร่อะเธอ
ใช่มันเป็นเนื้อแล้วมันมี lamb มี
อ๋อ
มีเป็นออ
เนี่ย น่ากินมาก ระหว่างนี้นะคะสิริก็ยืนจองโต๊ะรอเพื่อนค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหอยที่เราสั่งมาจะเป็นยังไงก็มีไซส์ L แล้วก็ไซส์ medium นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยืนรอรอโต๊ะที่นี่ก่อนเนาะ คนก็ยังเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าก็ซากว่าตอนแรกที่เรามาถึงนะคะ เพราะว่าช่วงที่เรามาถึงอะมันเป็นช่วงแบบว่า เที่ยงนะคะ คนกินข้าวอะไรเงี้ย ตลาดเปิดอะไรเงี้ย ก็เลยคนเยอะ คิวยาว บรรยากาศรอบๆ คนเยอะมาก แถวนี้ตึกสวยๆค่ะทุกคน น่ามาถ่ายรูปมากนะคะ ร้านอาหารริมทาง อ้าวฝนตกแล้วจ้ะ ลอนดอนฝนตกแล้ว มาแล้วนะคะ หอยของเรา
เดี๋ยว อันเนี้ย medium size เดี๋ยวไปเอาซอส
medium เหรอ ไซส์ใหญ่หมดนะคะ เราก็เลยได้ medium มาทุกคน
ค่ะ คน
ลองค่ะ
สดอย่าพึ่งนะคะ
คนแรกเลยนะคะ
ฉันรู้สึกว่าผู้
ต้องเอาน้ำออกก่อนไหม น้ำเยอะมาก อ่ะค่ะ หวานมาก เรามาที่ตลาด Borough Market นะคะ เราก็ต้องมากินหอยค่ะทุกคน กินหอยนะคะ รู้สึกว่า ใช่แล้ว อืม ดีมาก หวานมากอ่ะ น่ะหอยอวบหอยอ้วนมากค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ จะได้อ่ะ ข้าวเป็นค่ะ
พอเดินออกมาจากตลาดแล้วนะคะ เราก็จะมาตรงที่ตึกสูงๆตรงนี้นะคะ แค่เดินผ่านแค่นั้นเองค่ะ เพื่อที่เราจะไป Tower Bridge ค่ะทุกคน ตึกเมื่อกี้นะคะ เราสามารถขึ้นไปชมวิวได้ แต่ว่าค่าเข้าตึกค่าเหยียบตึกเขาเนี่ยแพงมากนะคะ น่าจะอยู่ที่ สามสิบห้า ปอนด์นะคะ ราคาโหดเอาเรื่องค่ะทุกคน เดินมาเรื่อยๆค่ะ เปิด Google Map ไปก็จะมาถึง Tower Bridge แล้วนะคะทุกคน ระหว่างถ่ายทำอยู่นั้นก็อยากจะมีผู้ร่วม <laughs> ในคลิปด้วยนะคะ โอเค เราก็เดินมานะคะ ก็จะมาถึงที่ Tower Bridge ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดชมวิวรอบๆนะคะ แล้วก็รอบๆ Tower Bridge นะคะ ก็จะมีตึกสร้างใหม่เยอะแยะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เหมาะแก่การที่จะมาเช็คอินนะคะ แต่เสียดายวันนี้อากาศไม่ดีนะคะ แดดไม่ออก ถ่ายรูปมาเลยแบบไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะทุกคน
ตรงนี้นี่แบบควรมาเป็นอย่างยิ่งนะทุกคนวิวตึกข้างหลังคือสวยมากเลย นี่ตึกตรงนี้สวยมาก ตรงนี้นะคะก็จะมีเรือรบ ที่ไปรบมา ยี่สิบห้า ปีนะคะ ที่แบบว่าออกรบอะค่ะ ก็สามารถซื้อตั๋วเข้าไปชมเรือได้นะคะ น่ามีธงญี่ปุ่นด้วยนะคะ ตรงนั้น ธงของญี่ปุ่น ซื้อตั๋วตรงนั้นนะคะทุกคน
Hi girl.
Hi guys ตอนนี้นะคะก็กำลังออกไปกิน Korea barbecue นะคะ ก็วันนี้เราจะไปกินปิ้งย่างกัน ผู้ชายเรียกร้อง <laughs> เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เราเรียกร้องอยากกินเป็ดแล้วนะคะ วันนี้เราก็ต้องตามใจผู้ชายข้างหลัง เชียร์นะ
Ja du?
อีเงี้ย
Ingen?
ตอนนี้นะคะสิริก็มาถึงร้าน Korea barbecue ชื่อซูเปอร์สตาร์นะคะทุกคน ก็รอคิวอยู่นะคะ เขาบอกว่ารอห้าถึงสิบนาทีแต่เข้ามาในร้านคือแบบหอมมากค่ะทุกคน หอมน้ำมันงา หอมแบบหมูย่าง หอมใดๆ แล้วก็ร้านก็อยู่ไม่ไกลจากโรงแรม ได้โต๊ะแล้วนะคะโต๊ะนี้ โต๊ะนี้นี่เองที่เล็งไว้ อันนี้นะคะก็จะเป็นไก่ทอดราดซอส spicy แล้วก็มีหัวไชเท้าดอง
Spicy.
อันนี้ก็จะเป็นโชโซจูของคุณสามีสามช็อต น่ากลัวมาก มาค่ะ มาชิมไก่ทอดราดซอสเผ็ด อ่า ingen spicy.
Det är inte Jättesött.
เสิร์ช อร่อยไหม เหมือนซอสพริกกันแหละ
Mm.
นึกว่าจะได้กินแบบว่า บอนชอนเหมือนเมืองไทย อันนี้นะคะ
Mm.
ร้อน อร่อยไหมคะ
อืม ดี
อันนี้นะคะ เมนูจับแชร์
Warm, men det är jättegott.
เดี๋ยวเรามาชิมกัน อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็นผัก อันนี้เป็นเซต หกสิบหก ปอนด์นะคะ เนี่ยชอบเครื่องเคียงผักมากๆ แล้วอันนี้อะไรก็ไม่รู้หอม
Ja, det kommer.
อันนี้คือเซตที่เราสั่งมา มีข้าวนะคะ มีเครื่องเคียง มีเนื้อสี่อย่างที่เลือก
Very good.
อ้าวผัวบอกว่าอร่อย Very good.
Very good.
คิมชี
Kimchi.
ถูกปะ อร่อยไหม
Very good.
อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยไหม ฝรั่งกินอาหารเกาหลีนะจ๊ะ เนี่ย เห็นหน้าตาอย่างนี้เนี่ย ก็ไปเรียนที่เกาหลีมานะคะ อร่อยไหมมิสเตอร์
อร่อย
อร่อย
I've then, I've then got the traditional sujeonggwa.
What is it?
Was it, sorry?
What is it?
It's called sujeonggwa. So it's like a
อันนี้เป็นแบบว่า
cinnamon drink, like a cinnamon tea.
ของหวานในเซตนะคะ เป็นผลไม้ เมลอนนะคะ แอปเปิล เออ อันนี้
Kanel.
วัดแอบเยอะ
Kanel. Cinnamon.
อ่าผงอบเชย
Gott.
ผงพะโล้บ้านเรา อืม ดี
Sweet.
อร่อย หวาน หวานแล้วก็หอมแบบ หอมอบเชย
Good.
ผลไม้ แอปเปิล อืมแอปเปิลมีความเปรี้ยว เมลอนนะคะ เมลอนจืดไปเลย แอปเปิลเปรี้ยวมาก
อิ่มมาก อิ่มมากเลย
พูดปะส้ม
Right.
อ๋อ พูดมาเลย อร่อยไหม
ร้อนเย็น
ตอนนี้นะคะก็กินอิ่มแล้ว อร่อยทุกอย่างเลย ถูกใจสามีมากนะคะ เซตหนึ่งหกสิบหกปอนด์กินได้สองคนก็ อิ่มแน่น มีผลไม้ให้ด้วยนะคะ อร่อยไหม
อร่อย.